โหดจัดนกจริยาถอยรถชนจอนนี่จนสามีพุ่งไปนอนอยู่ใต้ประตูค่ะ นับเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่เก่งรอบด้านสำหรับนกจริยาที่นอกจากจะมีฝีมือด้านการแสดงแล้ว ยังพ่วงตำแหน่งผู้จัด ล่าสุดเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ผลิตโดยเช้ง 2561 เปิดเรื่องราวในชีวิตพร้อมเผยความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ รับจีบพระเอกตัวท็อปของวงการอย่างจอนนี่แอนโฟเน่พร้อมเล่าประสบการณ์จับโป๊ะคุณสามีคุยกับกิ๊กคากองถ่ายละครค่ะ อยู่ในแวดวงการแสดงหนุ่มๆเข้ามาเยอะไหม ก็มีพี่ๆใดๆเข้ามาคุยโน่นนี่นั่น แต่เราเป็นคนระวังตัวไม่ได้คุยกับใคร แล้วยังไงทำไมพระเอกดังอย่างคุณจอนนี่ถึงได้เข้ามาจีบใครได้ ก็เราจีบเขาค่ะ เราก็หาเบอร์โทรของเขา เรานี่ทอดสะพานตลอด เป็นคนขี้หึงไหม ขี้โมโหซะมากกว่าค่ะ แต่ก็โหดอยู่ เพราะมีเหตุการณ์หนึ่งถอยรถชน พูดง่ายๆ คือ นกจริยาเกือบจะฆ่าสามีตัวเอง มันจะเคลียร์กันไม่ได้ แล้วนกก็โกรธ แล้วก็ขับรถกลับบ้านตัวเขาเอง เขาก็เลยเดินมาเอาของ เราก็แบบไม่งอด้วยใช่ไหม เราก็จอดรถไว้หน้าบ้านแล้วก็ถอย ถอย แล้วเห็นพี่จอนเดินเข้าประตูไปแล้วใจเราคิดว่าตาย แล้วก็พุ่งเข้าใส่ประตูเลยทีเดียวค่ะ ถามว่าโดนไหม เขาก็นอนอยู่ใต้ประตูแล้ว แล้วจับได้อย่างไร มันก็มาโป๊แตกอยู่ดีๆ วันที่เราไปเยี่ยมพี่จิ๋ม แล้วก็ถามว่าพี่จิ๋มน้องเขาคนนี้เป็นอย่างไร พี่จิ๋มตอบว่าคนนี้หรือไม่ธรรมดา นกก็เลยโทรหาช่างแต่งหน้า มีอะไรไหนเล่าให้ฟังซิ บอกมาทุกอย่างว่าพูดอะไร ก็เลยมีความรู้สึกว่างั้นขอเคลียร์เลยดีกว่า นกก็เลยพูดเป็นประโยคเลยว่า ผู้ชายพูดอย่างนี้ ผู้หญิงพูดอย่างนี้ นัดกันตรงนี้ เอาไง เขาก็บอกว่า โอเค จบค่ะ เรียกได้ว่าความรักนี้ไม่มีแน่นอนค่ะ ซึ่งสามารถติดตามเรื่องราวชีวิตและความรักแบบเต็มๆของนกจริยาได้ในรายการ Club Friday Show วันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 ในเวลา 11 นาฬิกาของทางช่องวัน 31 ค่ะ